ทำเลยลงไปจับ
ป่านนี้พรุ่งนี้เช้าไปหาซื้อยาชุดไป
ขอทีมงานยาชุดหน่อย
แค่นั้นลงไม่จำหรอก เอาลมช่วยด้วยแล้วกัน
สามัคคีคือพลังญาติโยม ทีมงานวัดป่าธรรมวิเวก ยกเหล็ก ยกไม้ ยกหลังคาวันนี้ เก็บของ เก็บของ อันนี้เหล็กซื้อมา เอาไว้ก่อสร้างที่วัด ก็เลยย้ายมาตรงนี้ เพราะตรงนั้นจะทำเป็นศาลาเก็บของ แล้วก็วันนี้ก็ย้ายไม้ พวกไม้พวกหลังคา ทีนี้เป็นระเบียบนะญาติโยม เป็นระเบียบ